นี่คือสงครามปลาผลไม้ ปลาผลไม้ สงครามปลาผลไม้เย้ เราจะไปปลาผลไม้สุดมันกันเลย มีผู้เข้าแข่งขัน4คนที่จะต้องเอาผลไม้ ปาใส่กันและใครคนที่เป็นผู้เหลือรอดคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ แกไม่สามารถเอาชนะอย่างฉันได้ แกแหละ ก็ลองสมัครใครจะไม่ยอมเงิน100,000วะเขาบอกอ่ะ ฉันต้องเอาให้ได้ใจไหม ไม่ ก็จะแบ่งกัน ใช่แกมันงี่เง่า ข้าไม่ได้งี่เง่าแกแหละ แต่แกก็ไม่มีทางเอาผลไม้ได้หรอก คนจะได้ผลไม้แตกต่างกัน แล้วก็เหมือนกันด้วย แล้วใครเป็นผู้ชนะ เริ่ม ปลาผลไม้ ไปนะข้าวโพดเสียโฉมก็โมโหมากก็เลยโยนใส่เผลอโดนแตงโม โยนแครอทใส่มัน ฟักทองโดนปลาเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียว แอปเปิลโกรธมากแต่ก็โดนพลัง ฮะ โดนพลังจัดการ ไม่ ผู้เข้าแข่งขันแรก ต่างกับบาดเจ็บล้มตายเหลือแค่แตงโมที่ยังไม่ได้โดนอัด ไม่ แกทำเพื่อนฉัน แกทำให้ฉันเสียโฉม แกต้องโดนอย่างนี้ ไม่โดนโดนพลังสักก่อน ไม่โดนอีกเย่ฉันรอด เป็นไงแตงโมผิวจัด ก็สู้พลังฉันไม่ได้หรอกเว้ย แกจะผิวแต่แกก็โดนไปซะ คนการบาดเจ็บล้มตายกันฟักทองที่ ยังโอเคอยู่ ก็พยายามจัดการ ข้าวโพดที่ตอนนี้กำลังสลบอยู่ตายซะ ข้าวโพด เขาก็ทำให้ ข้าวโพดตกลงไป ตูมตูมกระแทกกับแตงโม จนฝั่งของฟักทองเป็นฝ่ายชนะแต่เขาก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งท่อน แอปเปิลตาย แต่แอปเปิลนั้นไม่รอดแอปเปิลตายเลย เยอะไปดูยกที่สอง มาดูยกที่สองอันนี้คือไม่ใช่สงครามปลาผลไม้แต่นี่คือสงครามชกต่อยคือมวยเดือดต่อย มันคือสงครามมวยเดือด ที่ต้องมาแลกหมัดกัน ทีละยก จะเป็นแก๊ง คงคือแก๊งยากุซ่าอันนี้แก๊งนักเลงแถวบ้าน เฮ้ยใครจะเป็นฝ่ายชนะมาดู1 2 3ฉันจะโดนฝ่ายชนะ ไม่ ต่อยไปเลยเฮ้ยแกก็มาไม่มาเลยใครกลัวว่า ต่อยไปหนึ่งที ต่อยมาว่า ต่อยข้าวโพด แต่ข้าวโพดคนหนึ่งโดนอัดจนเละ โดนเตะจน ร่างกายรับไม่ได้แล้วก็ถูกตุ้มจนร่างกายคอขาดกันเลยทีเดียว แก๊งนักเลงแถวบ้านแข็งแกร่งแต่เขาก็เสียคนคนหนึ่งไป เพราะเขาถูกที่ข้าวโพด ตีจนตาย มันเขาโมโหมากต่อย ให้กันต่อย ไม่ เตะ ข้าวโพดคนหนึ่งที่รอรับการกระแทกจากเพื่อนทำให้เขาไม่เป็นไรแต่ สุดท้ายแตงโมนั้นก็ได้ต่อย เตะ ต่อยไปหนึ่งทีและฝั่งแตงโมก็เป็นฝ่ายชนะ แต่เหลือแค่สองคนที่ยังมีลมหายใจอยู่ เกือบตาย ไปดูยกต่อไป แล้วยกนี้คือ ยกรถชน กัน นี่คือที่จะให้คนเข้ามาต่อสู้แล้วเอารถมาชนกัน ต้องชนเพื่อการต่อสู้การเอาอยู่รอดแล้วเอาเงินไปเลย1 ล้านบาท หรือถ้าเป็นดีจริงๆคือเอา5 ล้านถ้าดีที่สุดคือเอา infinity ไปเลยเอาเงินจากมิสเตอร์บีสไปเลย ที่เป็น FC เขา แกไม่รอดแน่ ไป1 2 3ไปเลย ชนไปหนึ่งที ตูมเมื่อกระจกแตก รถพังเลย รถฟักทองพังเลยฮะ รถแตงโมก็ล้อหลุดอีก ยังรอดอยู่แต่ว่าฟักทองก็ ลอยเคว้งคว้างอยู่บนอวกาศไป มาแล้วจะตกลงมาบนโลกไหมฉันจะตกลงมาฉันไม่อยากตาย ตูม กระจกรถแตกเลยทีเดียว แล้วก็ได้ไปถอยรถ ตูมไม่ ตูมไปชนรถเขาอื่นเยอะ คือสงครามรถ นี่ฉันเป็นฝ่ายชนะเว้ย มันมีทางตูม ตูม ตูม ต่อยซะอย่าไม่ ฟักทอง ฟักทองโดนรถของตัวเองชนตายตัวขาดสองท่อน ฝ่ายผู้ชนะก็คือ แอปเปิล ที่ต้องไปซื้อรถคันใหม่คือ ทำไมฉันต้องไปซื้อรถคันใหม่วะเนี่ยโมโหแล้วโมโหจะฆ่าตัวตาย ไปดูยกต่อไปและนี่คือยกสุดท้ายคือยกต่อสู้กับไททัน นี่คือยกสุดท้ายแล้ว คือยกต่อสู้กับไททันจริง ไททันทั้งล้มทั้งยืนกันเลยทีเดียวเจ็บปวดไปคือยกที่อันตรายที่สุด ไม่ไททันใช้มือกวัก ใส่และกระทืบเขาลงไปไม่ คนแรกคือบักแตงโม โดนไททันเล่นงานจนหมดสภาพไปในที่สุด แต่ไททันแขนขาดอ่ะ ใช่หรอ แตงโมได้รับความพ่ายแพ้ไป คนต่อไปคือบักข้าวโพดที่จะยิงมันให้ได้เขาสามารถยิงมันได้ในพริบตาเดียว ไททันถึงกับล้มทั้งยืน ท่านตัวนี้เป็นไททันที่แข็งแกร่ง ตัวนี้โมโห คือไปมันจะทำร้ายฉัน ตูมยิง ทีแล้วก็ใช้ท่าเฮลิคอปเตอร์ยิงมันแต่ว่าแขนเขาขาดฮะ แต่ว่าแขนของเขาขาดแล้วเขาก็กระเด็นเป็นเฮลิคอปเตอร์ มาแล้วตกลงไปคู่กับ จนคอหักตาย แต่เขาก็สามารถชนะ เขาก็สามารถชนะ ไททัน ได้อันนี้คือจบแล้วประมาณ4เกม ทุกคนชอบกันไหมล่ะเพราะว่าทุกคนต้องเบื่อตายแน่ ทุกคนเบื่อตายแน่นอน